ทางด้านของธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ เตือนภัยทางการเงินอย่าหลงเชื่อแชร์ลูกโซ่ และธุรกิจที่มีผลตอบแทนสูงเกินจริงครับ นายทัศลาภเผ่าเหลืองทอง ผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ฝากเตือนประชาชนครับ อย่าได้หลงเชื่อแชร์ลูกโซ่ว่ากลโกงแชร์ลูกโซ่บางครั้งจะแอบแฝงมากับธุรกิจขายตรง ซึ่งมิจฉาชีพจะโฆษณาชวนเชื่อให้เหยื่อทำธุรกิจขายตรงที่มีผลตอบแทนที่ค่อนข้างสูง โดยที่เหยื่อไม่ต้องทำอะไร เพียงแค่ชักชวนเพื่อนหรือญาติพี่น้องให้มาร่วมทำธุรกิจ เมื่อเหยื่อเริ่มสนใจจะให้เหยื่อเข้าร่วมฟังสัมมนาและจ่ายค่าสมัครสมาชิกหรือซื้อสินค้าแรกเข้าในมูลค่าที่ค่อนข้างสูงเลยทีเดียวครับ สินค้าส่วนมากมักไม่มีคุณภาพ หรืออาจให้เหยื่อซื้อหุ้นหรือหน่วยลงทุน โดยไม่ต้องรับสินค้าไปขาย แล้วก็รอรับเงินปันผลได้เลย ปัจจุบันยังมีการโฆษณาชักชวนผู้ลงทุนผ่านอินเทอร์เน็ตอีกด้วยครับ ทางด้านผู้อำนวยการธนาคารแห่งประเทศไทยสำนักงานภาคใต้ได้แนะนำวิธีสังเกตแชร์ลูกโซ่ในคราบของธุรกิจขายตรง ก็คือจะไม่เน้นการขายสินค้าครับ มีการสาธิตสินค้าหรือทำให้สมาชิกเข้าใจในตัวสินค้า แต่จะเน้นไปที่การหาสมาชิกใหม่ เพราะค่าสมัครสมาชิก ค่าซื้อสินค้าแรกเข้า ค่าหุ้นหรือหน่วยลงทุนจะถูกแล้ว จะนำมาจ่ายเป็นผลตอบแทนให้กับสมาชิกเก่า แต่หากไม่สามารถหาสมาชิกใหม่ได้ ก็จะไม่สามารถจ่ายผลตอบแทนให้แก่สมาชิกเก่าได้ครับ
โดยแบงก์ชาตินะคะได้ติดตามข้อมูลและตรวจสอบการให้บริการของสถาบันการเงินอย่างใกล้ชิด รวมทั้งยกระดับการจัดการภัยทุจริตทางการเงินอย่างต่อเนื่อง ให้เท่าทันมิจฉาชีพ เพื่อป้องกันประชาชนจากภัยทางการเงิน สามารถแจ้งเบาะแสต่อทางการนะคะ ทางที่สายด่วนนะคะ 1359 ศูนย์รับแจ้งการเงินนอกระบบกระทรวงการคลัง หรือหากมีข้อสงสัยนะคะ ก็สามารถสอบถามได้ที่ศูนย์คุ้มครองผู้ใช้บริการทางการเงินที่หมายเลขโทรศัพท์ 1213 ค่ะ
การที่ถ้ามันเป็นลักษณะของแชร์ลูกโซ่เนี่ย คือมันก็จะไม่ค่อยมีตัวสินค้านะครับ ให้เห็นนะครับแต่มีการเชิญชวนให้เราเนี่ยไปหาสมาชิกมาเพิ่มนะครับเพื่อเป็นฐานของพีระมิดนะครับในลักษณะที่ว่าถ้ายิ่งมีคนเข้ามาร่วมเครือข่ายมากขึ้นเนี่ยก็จะมีรายได้จาก เครือข่ายที่เป็นด้านล่างเนี่ยขึ้นไปสู่ด้านบนได้เยอะขึ้นนะครับลักษณะแบบนั้น รวมถึง การที่อาจจะมีการจูงใจด้วยวิธีต่างๆนะครับให้เราเนี่ยอย่างเช่นถ้าสมมุติเราหาเพื่อนมาร่วมงานได้เยอะๆก็จะได้รับโบนัสก้อนโตๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนี้ก็จะเป็นลักษณะที่อาจจะต้องเฝ้าระวังหรือก็สังเกตนะครับแล้วถ้าจะให้ดีถ้าเกิดมีข้อสงสัยก็โทร1213ที่แบงก์ชาติก็ได้นะครับเพราะเรามีศูนย์รับเรื่องร้องเรียนเราอาจจะ ให้ความรู้ท่านได้นะครับหรือก็ช่วยให้ท่านความกระจ่างเพิ่มขึ้นว่าเพราะแต่ละเคสอย่าง ที่เราคุยกันอาจจะมีทั้งมาในรูปของสินค้าอื่นๆนะเป็นปุ๋ยก็ดีเป็นอะไรก็ดีเนี่ยมันอาจจะไม่ใช่สินค้าเพื่อสุขภาพอะไรเงี้ยนะครับ